เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยดื้อ
เหมือนเหมือนเขาปักใจแล้วเขาจะเล่นเทลใครพูดที่อะไรมากูก็จะเล่นเทล
ผมเล่นแต่เทลครับผม ผมเล่นแต่เทลครับผม
มึงไม่คิดจะเล่นตัวอื่นเลยไง
สวยเอาเลยไป
เหี้ยมาเป็นล้าน
ผมไปเกิน
แล้วเป็นอะไรตายอีกแล้วอ่ะอ้อยมานะอ้อยมานะต๋องมึงไปไหนไปเคลียร์คลิปไอ้ควายอะไรของมึง
ออกมาพี่ตันเสร็จออกมาตันเสร็จมา
มันจะ
เอ้ย yo what the fuck
ตายหมดอ่าคอขาด
อะไรวะเนี่ย วี
มึงมารอโดนใจไอ้เหี้ยไม่ อ้าหิวดิ โอ้โหโดนขัดอีก
โอ้ยเหี้ย โหขนาด
ไอ้เชี่ยอันตีกูโดนขัดด้วยโอ้ไอ้แว่นไม่น่าแยกเลย
เนี่ยสูตรฝั่งตรงข้ามจบเร็วแค่สูตรฝั่งเรา
โอ้ย ใครเล่นโอเมก้าแทนมันดิกูกูไม่ยอมสูตรนี้ไม่ได้วันนี้กูไม่ยอม
พี่พี่ต่องมาเล่นเฮเลนมาง่ายดิกดฮิวฮิวไปเรื่อย
เออเอาเอามันไปไปอยู่อย่างนั้นอ่ะปะ
มันต้องมีต้นไม้ตัวหนึ่งว่ะ
ไม่ มันต้นไม้มันช่วยอะไรน้องฝนขอบคุณครับ
จริงเหรอวะ
ทำทำลายจังหวะไฟพี่แล้วมันเคลียร์คีปไวพี่
ต้นไม้สำคัญขนาดนั้นแล้ว
กูไม่เคยบอกว่าต้องมีเมด
กูไม่เล่นตามคนอื่นเว้ยต้นไม้กูอะไรมันไม่มีคิกซี่กูคิกซี่เองไอ้
ก็มึงบอกให้มึงคนเอง พี่พี่ก็ลองดูถ้ามันไม่ได้พี่ก็ด่ามาว่ามึงมั่วแค่นั้นเลย
เออโอเค
เขาวิจัยมาคนอื่นเขาวิจัยมา
แบนมาหลอด
แต่ตอนนี้แบนมาหลอดเถอะไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
เออแบนมาหลอดแบนมาหลอดแบนมาหลอด แบนมาหลอด
ทำไปก่อน
และอะไรจะเป็นปัญหากับเรา
ต้องมีอีกตัวต้องแบนอะไรอีกตัวมาก้าเหรอ
เป็นเฮียอ้อยเลยเป็นเฮียอ้อยได้เป็นเฮียอ้อยได้
ไปด้วยไปด้วย
อ้อยเหรอ
กูว่าอ้อยเข้ารอบนี้ยากกว่าเดิมนะเมื่อกี้มันมั่วไปหน่อยไง
อ่ะแวนก่อนเฟิร์สแวนก่อนนะ
แบนโอเมก้าเหรอ
โอเมก้า เอาพูดตรงนี้
แล้วถ้าสมมตินะมามาหลอดมาอยู่ฝั่งเราอีกจะไม่โคตรโหดเลย
ก็คือ เอาจริงคือแค่พี่วีตายคนเดียวคือทีมเราแม่งขยะเลยนะเนี่ย ขยะเลยนะไอ้แค่สี่ตัว
เราเราจะดันเลนไหนเอาเราดันเลนไหน
ลุย
ลุย
พี่พี่พี่
ไม่ทำไมมึงไม่สุยกลางแม่งไปเลยวะไอสัตว์กลางแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย
พี่ไปครับ
พี่ตองเอาพี่ ไอ้เหี้ยพี่ตอง
ไอ้เฮเลน
พี่ตอง
เฮเลน
มาบนเลยเรามาบนเลยเรามาบนเลยปล่อยปล่อยพี่เรามาบนเลยเรามาบนเลย
กดตี
พี่ตอง
เฮเลนตี
โอ้พี่
กดตี มากูจะโดนหิ้ว
เอากลาง
เฮียคลิปเหลือตัวเดียวเพื่อเฮียอะไรเนี่ย
กูจะโดน <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วแม่งดึงเข้าไปเคลียร์ด้วยเร็วเข้าไปตันเด้เอาไง
ไม่มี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 คีบใส่มาใส่มาไม่มีคีบ
เอาไง
รอก่อนรอเบ
ไม่มีคีบ
เราทำเฮียอะไรเนี่ยเราทำเฮียอะไร
ฟสองก็ได้เบฟสองก็ได้
เคลียร์คีบหมด
ใครจะโดนดึงมาสุ่มสุ่มทายกัน
สุ่มได้ด้วย
สุ่มทายโอ้โห
เวลามีกิ้งมีกิ้งมีกิ้ง อุ้ยตบสวยตบสวยสวยจัดสวยจัด
ป้อมให้ตามป้อมให้
เป็นไงบอกแล้วเพื่อนเป็น
วางวางคลิปวางวางคลิปไป
เออตัวกูขาดไอ้เหี้ย
เจ๊มันเคลียร์ดิ
พยายามอยู่พยายามอยู่
ไอ้สัตว์เลย
เราทำเหี้ยอะไรกัน
เลิกเลยเฮีย มึง
เหี้ย
ไม่ง่ายวะไอ้เหี้ย
มึงฝั่งเราข้ามมันแล้วมันแก๊กหนึ่งไอ้เหี้ย
เราไงเนี่ยเราจะไปต่อวะหรือพอแค่นี้
ไป
ลง
เฮ้ยแม่
ไอ้สุดไอ้เหี้ยตรงกลางไปเลย
เปลี่ยนเลนไหมเปลี่ยนเลนไหม เปลี่ยนเลนไหม
กลาง
เฮ้ยสวยวะ
เฮ้ยเอ้ย
สวยจัด
กลางไหมกลางไหมกลางไหม
เฮ้ยไปบนไปบนจังหวะนี้มากระแสเกมมา
กระแสมาแล้ววะ
เตะมาแล้ว
กระแสของเกม
กระแสของจริง
กินแห่งชัยชนะ
ชัยชนะมาแล้ว
ไอ้บิ๊กก็เบียวเหมือนกันนี่หว่า
ต่อตัวสุดท้ายเออ ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเละตอนเละเลย
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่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 
เหี้ยคิริโตะตีจนป้อมเราจะแตกแล้ว
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เฮ้ยไม่ตายเอ้ย
เฮ้ยสวย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยไวจังวะ
จริง
เอ้ยได้แล้วมายาวไอสัตว์ยาว
เฮ้ยป้อมแรกมาแล้วว่ะ ป้อมแรกมาแล้วเจ๊
ใครตัวหนาๆก็บังกูหน่อยครับผมไอสัตว์
อย่าโดนฮุกอย่าโดนฮุกเฮเลไปโดนฮุกได้ผมว่านะผมว่าเฮเลไปโดนฮุกได้
เออ
มา ที่ผมกดทัน
เอ้ยมันจะดู
ไอ้กูได้ไอ้หนุ่ม
เหี้ยบูหลาดมันน่ารำคาญจังว่า
จริง
เฮ้ยข้างบนมันยังได้ผลอยู่แล้วน่ะ
เฮ้ยได้บ้านแล้วได้บ้านแล้วได้บ้านแล้ว
อยู่ยังได้อยู่
มาแล้วครับผม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูการไอ้คิริโตะให้ก่อนแล้ว
เฮ้ย
อะไรจ้า
ได้อีกผมว่าได้อีกนะ
อืมสับกันเลยกลับบ้าน
ระเบิดระเบิดระเบิดเออ
ผมว่าบนได้อีกผมว่าบนได้อีก
มึงมานากูหมดว่ะนี่กลางได้เนียนๆนะขอขอเนียนกลางนิดนึงได้ปะ
ทีไปดิ
บนบน
เพื่อนได้มา
ไอ้สัตว์เอ้ยอ้า ช่วยกูด้วยมันคิริโตะโดนแล้วคิริโตะโดนแล้ว
เฮ้ยมากลางได้มากลางได้ผมเคลียร์ได้ผมเคลียร์ได้
กูว่านะกูว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คอมปัญหาอยู่ที่ความสามัคคี
ออกเวทด้วยนะเว้ย
นี่ไม่มีดอกไอ้นี่ไม่มีดอก
คนละทิศคนละทางกันเลยหมดเลย
เออ
อ๋อว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
อ้าวอ้าว
จะจะได้จะได้มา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 จะได้จะได้
มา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 
หัวใจไปแล้วหัวใจไปแล้ว
ไหมค้ำหน่อยไหม สวยสัตว์
สวยสวยสวย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิว
ไปเลยไปเลย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ตายสวยตายสามตายสาม
ยาว
ถึงป้าไม่
สวยสวยสวย
ดาวมาดาวมาดาวมา
จับ เฮ้ยมาว่ะ
ดาวมา
มา
กูไถโดน
เอาเอาแตก
สวย
ดาวมา
แตกแตก
ยิ้มเข้ายิ้มเข้า
ดาวมา
เข้าคลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า
ดาวมา ดาวมา
ไหลยาวไหลยาว
ดาวมา
ป้อมป้อม
ดาวมาจบแล้วเนี่ย
ฮิวอยู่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 
ป้อม
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เยี่ยยิ้มช้าจังวะ
ฮิวอยู่
ไอ้มูหลาดแกกี้ไอ้เหี้ยถอยถอย
ไหนไหนมีคนตีป้อมไหมโดนโดนโดนแตก
ไปอเลนอเลน
บูหลาดมาบูหลาดมาบูหลาดมาบูหลาดตะกี้บูหลาดตะกี้
แตกแตกตีป้อม
อ้ายสัตว์กูตาย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่แตกถอย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านบ้านไอ้สัตว์บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านบ้าน
บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านบ้านบ้านเรา
ไอ้เฮียนี่ก็ดันแบบดันเละเทะเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลืม ไอ้เหี้ยลืมดูจอ
ดันไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยมันตีเบามันตีเบามันกากเร็วๆไอ้ตองตันคลิป
ตายเหี้ย
ไม่ใช่ตองนี่ว่ะ
สอง ไม่ใช่พี่ตองพี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ผมเองผมเองผมเอง
นี่
ไอ้เหี้ยคนเล่นอันเลนนี่มันเบียวอย่างงี้หมดวะวะ
มามาพี่ลากลากลากดีกว่า
เฮ้ยเกมเป็นไรวะลากไม่ค่อยไปมีใครเป็นมั้ยเนี่ย
อันนี้เขาหนึ่งในเขาอ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่มันลากไม่ค่อยไป
สวนนะสวนนะ
โดนกิ้งกิ้งปุ๊บโดนปั๊บ
เฮ้ยเอาเอาโดนโดน
เฮ้ยอันเลนไอ้ไม้
อาเรนเนียนวนงี้
มาพี่มาดิ
อะไรอะ
เฮ้ยมันวิ่งป่าไปเฮ้ยมันจะปิดเรา มันจะปิดเรา มันจะปิดเรา
อาเรนมันจะ
นี่เกือบตาย
สวยสวย
เอากลับแป๊บเดี๋ยวมาใหม่เกี่ยวกับอะไร
สัตว์เกือบตาย
คอนเทนต์เราก็ต้องรวมกันไงพี่
<laughs>
มันมันหลอมแหลมหลอมแหลมอ่ะ
ไอ้สัตว์
Oh my god! If it doesn't oh my god.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็ไม่ไปตาย
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยใครก็ได้กระชากคอเสื้อไอ้นี่กับมาดิ แต่ถ้าออดีๆผมว่าได้อยู่รอมีก่อนปะรอมีก่อนไหม ออสักรอบไหม
ได้พี่ได้
รอมีก่อนรอมีก่อน รอมีก่อน
วางไทยแลนด์ไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
จังหวะไม่พาไปวะ
ทันแล้วตอนนี้จะมาพาไปจริง
รอก่อนไหมรอก่อนไหม
เยอะนะมึงอ่ะเยอะนะเยอะนะเราอ่ะ
แตกแตกเราเละ
เฮ้ยพี่โอกาสมา
โอเคจบ
โรบอลจังหวะนี้
จบกันดีกว่า
เฮ้ยล่างอีกแล้วอ่ะกลับไปกลางเลยไหม
บนออกบนออกบนมา
บนบนพี่บนมา
เหี้ยสู้แม่งไม่ได้ สู้ไม่ได้เฉย
เฮ้ยโอละเอโอละเอเฮียอะไรวะไม่ใช่ไอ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 อันเลนข้างล่าง เลนอันเลนเร็ว
แต่คลิปหมดอยู่
กูยังให้อยู่
ได้ไหมถ้าได้ป้อมนี้กลับมาคนหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องกลับต้องกลับไอ้สัตว์
คนหนึ่งกลับมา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 คนหนึ่ง
ต้องกลับต้องกลับ ไอ้ต่องอย่าลากมาดิต่องอย่าลากมาดิกูต้องกลับไปกันบ้าน
สวย
พี่สองโดนตีตายที่หาย
เย้
อันเลนมึงเป็นแต่ว่ารำคาญว่ะ
ทำไมเราถึงไม่เล่นเลนล่างกันมาทั้งที่เป็น
ขอฟ้านะกูใช้มานานเยอะ โอ้ยเป็ดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หมามึงเป็นควยอะไรกับบับ
เข้าผมเฉย
มึงนี่ห้ามตัวเองให้ตีไม่ได้เลยนะฟ้าแดงเนี่ย
เฮ้ยรอด้วยดิ
แตกปะเนี่ย
อีกทีนึง ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเป็ดนี่เป็นโรคบับลิซึมนะไอ้สัตว์
ลิซึมเป็นยังไงวะโลกเนี่ย
ยัดแม่ง
ผมพยายามหักห้ามใจแล้วพี่
แหมเรามาเป็นทีมดิ
มาดิมาดิอ่าอ่า
ไม่ได้จริงว่ะ มันไม่มีกิ้งสองรอบมันแบบดึงกลับก็ไม่ได้ควยเป็นนิก
เฮ้ยคิริโตะเอาคิริโตะเอาคิริโตะถอยมาถอยมา
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย เฮ้ยคิริโตะคิริโตะอีกแล้ว
ชิโตะอีกแล้ว
โดดไปแล้วนะมันตีไปแล้วอันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว
ชิโตะเนียนอีกแล้ว
ตีไปแล้วอันตีไปแล้ว โอ้เฮียพี่มันแรงมาก
เออนี่มันจะแรงเข้าพีบีได้ไงฟาด
ตรงตรงผมนะตรงผมยังกลับมากู้สถานการณ์ได้อยู่เจะคลิปหน่อยพี่
ฮะ
อุ้ยโดนอะไรวะน่ะเวลเลต
โอ้ยเฮีย
อะไรมันวะน่า
อุ้ยสวย
โอ
แตก้ตายสวย
ยเจ็บกันจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแอดวีเก็บหมด
สวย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 โอเคกูคุ้มละที่กูตายคุ้มละ
เฮ้ยหมด เอาวะเอาให้หมดพ่อ
เย้เราจบในสิบสี่นาที
ให้หมด
เออไม่ทันพี่สิบสี่นาทีดายังไม่เกิด
เฮ้ยอยู่แล้วถือว่าที่ไม่ก็จบถือว่า
ดาไม่เกิดแต่ว่าเร็ว
สิบห้านาทีเอง
มันโดดใส่กูแน่เลยทำไงดีวะ
เองพี่
จะไปกลัวไอ้พี่พี่กระโดดหนีไปดิ
มันตันอยู่
กูไม่มีอะไรเลย เอ้
มาแล้วมาแล้ว
ยเอ้ย
อ่ะโดดจริง
กูยิงป้อมมึงไอ้สัสควรอะไรอะยิงป้อมไอ้สัส
อยู่อยู่
เย้ คอมโบเหี้ยอะไร
ใครอยากทำตามแคปจอนะครับแคปจอเลย
อย่าทำ
เวิร์กนะ
เฮ้ยมันต้องมีเร็วกว่านี้ดิกูไม่กูไม่เชื่อว่า combo นี้กูว่าแวนมีตัวเดียวกูว่าเฟนิกซ์เอาไปไกลๆส้นตีนก่อน
พวกเราแม่งเทพไอ้สัตว์พวกเราเล่นถูกแล้ว combo แม่งผิดเย็ดแม่